วิธียกเลิกการผูกบัญชีธนาคารกับแอปซื้อของออนไลน์นะครับ ง่ายๆเลยนะฮะ ก่อนจะไปติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ หลายๆคนเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าไปลบในแอปที่ซื้อของได้เลยนะครับเนี่ยนะครับ อย่าง shoppee นะฮะ ไม่ใช่นะครับ อันนี้ อันนี้เราเอาไว้เช็คได้นะครับ ว่าเราได้ผูกบัตรบัญชีธนาคารไว้กับแอปหรือไม่นะฮะ วิธีการดูนะครับ ให้เราเข้ามาตรงนี้นะฮะ เปิดเข้ามาหน้าแรกนะครับ แล้วก็แตะไปตรงคำว่าฉันตรงนี้นะฮะ ขวามือข้างล่างนะฮะ แตะเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้มาแตะตรง Shopee Pay ตรงนี้นะฮะ จะมีข้อมูลตรง My Wallet ตรงนี้นะฮะ แตะเข้าไปตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับ ให้เราแตะไปตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ขวามือข้างบนสุดนะครับ แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็แตะตรงบัญชีธนาคารของฉันตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ ถ้ามีบัญชีธนาคารของเราผูกอยู่นะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นตรงนี้อย่างของผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะฮะ เอส ซี บี ก็จะมีอยู่ธนาคารหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่ของใครนะครับ ที่ว่ามีหลายธนาคารมันก็จะโชว์อยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้มันจะลบไม่ได้นะครับ ในแอปที่ซื้อของตรงนี้มันไม่สามารถลบได้นะครับ พอเราแตะเข้าไปมันก็จะเปลี่ยนมีแต่แค่นี้นะครับ มันไม่สามารถลบได้นะครับ ตรงนี้ วิธีทำนะครับ วิธีเอาออกนะฮะ วิธียกเลิกการผูกบัญชีธนาคารกับแอปนะฮะ ก็ให้เราไปโหลดแอปตัวนี้มานะครับ จาก Play Store นะฮะ หรือว่า App Store สำหรับมือถือ iPhone นะฮะ ไปโหลดแอปตัวนี้มานะครับ Shopee Pay นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลอะไรให้เสร็จนะครับ จากนั้นนะครับ หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็จะมาหน้านี้นะครับ แล้วก็ให้เราแตะไปตรงคำว่า wallet นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ มันจะโชว์ธนาคารที่ว่าผูกกับบัญชีซื้อของออนไลน์นะครับ ของเรานะฮะ วิธีการยกเลิกนะครับ แตะไปตรงธนาคารนั้นนะครับ บัญชีธนาคารนั้นนะครับ อย่างของผมนี่นะครับ มีอยู่ธนาคารเดียวนะครับ ไทยพาณิชย์ตรงนี้นะครับ วิธียกเลิกการผูกนะครับ ก็แตะเข้าไปเลยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาแตะตรงจุดสามจุดนะครับ จุดไข่ปลาสามจุด ขวามือข้างบนตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็แตะลบบัญชีตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็แตะตกลงตรงนี้นะครับ ก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการยกเลิกบัญชีที่ว่าผูกกับแอปซื้อของออนไลน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ